สวัสดีค่ะ PhingPhing วันนี้ PhingPhing มาทำอะไรคะลูก
เล่นลูกแก้ว
อ๋อเล่นลูกแก้วเหรออ๋อเป็นลูกบอลคริสตัลเหรอลูกเป็นลูกบอลเรืองแสงใช่ไหม เหรอมีสีอะไรกับสีอะไรอะลูก
สีแดง
อ้าวสีแดงกับสีอะไรลูก
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินเอ๊ะมันจะเรืองแสงยังไงนะ
วิบวับวิบวับ
วิ บนี่ไง
วับ
<laughs> มันเรืองแสงไงอะลูก ว้าว
เร็วเร็ว
ฮะ
ดูนะ
อันไหนไหนไหน
ดูนะ
ไหนไหน อ๋อมันต้องทำงั้นเหรอลูกอ๋อ นี่มันกลิ้งได้นี่ข้างในมันจะเป็นน้ำนะครับเป็นน้ำแล้วมันก็จะมี
ไม่ต้อง ไม่ พิงจะมีดู
ลูกไฟอยู่ข้างใน
ไม่ พิงจะทำให้ดู
เออ อุ้ยเดี๋ยว มันจะอยู่สักประมาณ1 นาทีได้นะเนาะลูกเนาะประมาณ1 นาทียังไงโอ้โหสวยถ้าเป็นกลางคืนนี่สวยมากเลยนะลูกเนาะ เป็นคืนนี่สวยเลยอะ ไหนๆพ่อลองวางดูสิ
เฮ้ย
โอ้โหเหมือนไซเรนตำรวจเลยเนาะเหมือนไซเรนตำรวจไซเรนคุณหมอเลยเนาะ
อ้าวเป็น
ว้าวเหมือนของวิเศษโดเรมอนไงไม่รู้เนาะใช่ไหม
มันหมดมันปิดอย่างเนี่ยโอ้มันแล้ว
อ่ะปิดแล้วมันปิดแล้วไหนจะทำยังไงให้มันมีแสงลูก
ดูนะแม่ ดูนะพ่อ
จ้ะ
เฮ้ยอะ
ว้ายตุ้ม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 
ไม่ใช่แบบนั้นนั่งลงแล้วก็อีก โยนแบบนี้
อ๋อต้องโยนแบบนั้นใช่ไหม
นั่งลง
อ๋อ
ลองทำสิ
โอเคเดี๋ยวให้มันดับก่อนนะเพราะมีสองลูกโอ้โหมีสองลูก มีสองลูกด้วยนะ ว้าว แทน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  แทนแทนแทน อีกลูกอยู่ไหน
แต่มัน ให้เราไฟตับก่อน
โอเค
ให้เราไฟตับก่อน
โอเค
จะให้ไฟดับก่อน
เราเปิดไฟหน่อยดีไหมลูก
ไม่ใช่เหรอ
เอาไฟดับแล้วเอาเริ่มได้1 2 3
เฮ้ย
บึ้ม
เอ้ย
อยู่ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ว้าว
ง่ายง่ายง่าย
เอาโยนเอานั่งพิงนั่งฝั่งนู้นมาเราโยนมาหากันเร็ว โอ้โห เอาโยนมาดิ
ก่อนเนี่ย
เอาพิงโยนมาหาพ่อนี่ลูกเก
เราให้ไฟจับก่อน
ลูกตกพลึกนะครับ
เราให้ไฟจับก่อน
เหรอ
เราให้ไฟจับ
ของพ่อดับยังเนี่ย
กับเรา
ของพ่อยังไม่ดับเลยเนี่ย
พิงจับแล้ว
เหรอ ว้าว
มีไฟยาว
ว้าว
แล้วก็มีไฟยาว ขอให้ไฟดับก่อน
เอาไฟดับกันนะ ว้าว PhingPhing คือแม่มดเหรอ มีลูกแก้วคริสตัลสองลูกคือแม่มด ไหนดูซิแม่มดหรือเปล่าเนี่ย โอมเพียง
อมเพียง
สวยนะครับ ลูกกลมๆเดี๋ยวสักพักดูซิมันจะเป็นยังไง ดูซิวับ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  ว้าว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเอ้าPhingPhing รับ หนึ่ง สองตึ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 ง PhingPhing รับ หนึ่ง มองไม่เห็นPhingPhing เลย ไปแล้วไปแล้ว